สวัสดีครับ พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก็เช็ครถเช็คราอะไรกันเสร็จแล้วเนาะ มาดูเหล่าน้อยทำกับข้าวครับ รอ นะครับ ก็วันนี้ก็จะวิ่ง วิ่งไปไกลอยู่นะครับ ไปเทที่ตะลุงต่อนะครับ ก็จะขุดสระลูกนี้ให้เสร็จเนาะ นี่นะครับ ขุดให้เสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะ สระลูกนี้ ก็เหลืออีก2มุมครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ สระนี้ประมาณ2เมตรนะ2เมตร50นะครับ ก็จะเอาให้เสร็จวันนี้นะ ดินก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ 300-400 รถได้ครับ นะ พี่เตยก็ซื้อกับข้าวมาแล้วนะ เราก็จะมาทำกับข้าวกันนะครับ รอดูว่า พี่เต้ยได้อะไรมา พี่เต้ยได้ไข่กับน้ำมันมานะ มาดูทอดทงครับ ผัดกับข้าวครับอู้ ผัดกะเพราหมูนะครับ อร่อย เซฟประจำทีมงานนะครับ
ข้าวผัดไก่ ข้าวแล้ว อันนี้นะ เอาให้เสร็จตรงนี้คนละไข่เจียวน้ำมัน ไป เดี๋ยว ไปเอา มีนั่ง นี่ไม่นู่นไงนู่นไงถังหนึ่ง นี่เดี๋ยว
อยู่ หน้างานถังหนึ่งน้ำมัน นี่นะครับก็ ก่อนลงงานนะครับ ก็เตรียมเติมน้ำมันเติมอะไรให้เสร็จกินข้าวกินอะไรนะครับ นี่ <laughs> เล็กสจวตนะครับ มาดูเล็กสจวต จะเติมน้ำมัน นะครับ เอาแบก
ครับอยู่กับช่องเล็ก
<laughs> เนี่ยนะบรรยากาศช่วงเช้าก็จะฮาตลกเสียง กันนะครับ โอ้ ผิดพูดถูกนะครับวันนี้ ขออภัยด้วย ต่อไปก็ ผัดผักบุ้งเนาะ ไฟลอยโอ้ไฟแดง <laughs>
คือถ้าสิ้นเดือนเนี้ยพี่จะดันให้มันได้
บรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะก็เช็ครถเช็คอะไรก็เสร็จแล้วครับ
2,000 ให้ได้ไอ้
พร้อมกินข้าว
200ให้ได้200 เหรียญ
ปะทงก็ทำกับข้าวใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ถ้าได้วันละ พูดถ้าได้วันละ
ก็ฝากติดตามคลิปชูลูกอีสานด้วยนะครับ
ต้องได้เหมือนพี่วุฒิอ่ะ
ก็จะพามาดูบรรยากาศช่วงเช้าครับทีมงานนะครับ
ได้วันละ 20-30 เหรียญเหมือนพี่วุฒินี่โอ้ยแจ๋วเลยอ่ะ
ครับฝากติดตามคลิปผมด้วยนะครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับ